ใช่ค่ะใช้ชีวิตดีขึ้นมากค่ะเพราะว่า จากที่แบบเคยแบบลุกขึ้นมาแล้วแบบโอ๊ยแบบโอ๊ยนานๆแบบปวดมากๆเลยตอนนี้ก็รู้สึกว่าลุกขึ้นมาแล้วเบาขึ้นไม่ค่อยปวดมากเหมือนแต่ก่อนนะคะ
อ่า สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ใบไผ่จะมาสัมภาษณ์พี่กิ๊กนะคะที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมและเอวเสื่อมนะคะว่าวันนี้พี่กิ๊กมีอาการดีขึ้นอย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยก็มาทำความรู้จักกับพี่กิ๊กได้เลยค่ะสวัสดีค่ะพี่กิ๊ก
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่กิ๊กเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนนะพี่กิ๊กมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะแต่ก่อนนะคะก็มีอาการปวดคอปวดหลังแล้วก็แบบมีปวดที่สะโพกปวดมากๆเลยค่ะ
อืม
ปวดถึงขั้นแบบเดินไม่ได้ก็มีค่ะเพราะว่าเราอะ
อืม
นั่งนานแล้วก็บางทีก็ก้มๆเงยๆบ่อย
ทำมาทุกอย่างเลยทำอาชีพอยู่อะไรอยู่คะพี่
อดีตเป็นพนักงานประจำอะค่ะ
ก็มีการนั่งนานใช่ไหมคะ
ใช่ นั่งนานอยู่ที่ออฟฟิศอะค่ะแบบต้องก้มๆเงยๆคออยู่ตลอดทั้งวันนะคะ
อืมก็เลยทำให้เรามีอาการปวดบ่าไหล่ขึ้นมาได้ใช่มีชาปลายนิ้วแล้วหรือยังคะพี่
อืม ใช่ใช่ มีอาการชาแล้วนะคะเพราะว่าบางทีแบบเราทำงานเครียดๆอย่างเงี้ยมันจะขึ้นแบบขึ้นหัวปี๊ดแล้วแบบมันจะชาที่หัวแบบชาปลายมือ
เออ โหเป็นทุกอย่างเลย
บางทีก็ชาปลายเท้าบางครั้งอะค่ะ
อืมแล้วพี่กิ๊กรักษาแบบไหนอยู่คะ
อ๋อการรักษานะคะก็
เป็นไงบ้าง
หมดไปเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าต้องไป
จะบอกตัวเลขได้ไหมว่าหมดไปกี่แสนหลักหลักแสนไม่ถึง
โห เกือบเกือบแสนเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้องไปหาหมอในแต่ละครั้งก็สามสี่พันแล้วฉีดยาก็แล้วกินยาก็แล้วคลายเส้นกล้ามเนื้ออะไรก็ไม่หายสักทีเป็นเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยมานานมากเลยค่ะแล้วก็
โอ้โห อื ม
ถึงขนาดต้องแบบไปฝังเข็มครอบแก้วกระตุ้นไฟฟ้าทำทุกอย่างอุปกรณ์ก็มีครบค่ะ
มีครบแบบ
ก็ยังไม่หายเลย
ก็ยังไม่หายเลยคะ
ใช่
แล้วเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
เป็นมาห้าหกปีแล้วค่ะที่แบบหนักๆใช่
อาการ โอ้ห้าหกปี เป็นยังไงบ้างคะหลังจากนั้นได้มาเจอสารสกัดสองตัวนี้ทานไปกี่เดือนนะคะแล้วอาการดีขึ้น
ตอนได้มารู้จักสารสกัดสองตัวเนี้ยนะคะเราก็เริ่มทานนะคะรู้สึกว่า
ค่ะ
เดือนแรกอาการรู้สึกเบาขึ้นสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
กี่เปอร์เซ็นต์ได้ โอ้
ใช่แล้วตอนนี้ก็ทานต่อเนื่องอยู่
แล้ว เข้าเดือนที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นไงใช้ชีวิตแบบดีขึ้นคล่องขึ้นกว่าเดิมไหม
ใช่ค่ะใช้ชีวิตดีขึ้นมากค่ะเพราะว่า จากที่แบบเคยแบบลุกขึ้นมาแล้วแบบโอ๊ยแบบโอ๊ยนานๆแบบปวดมากๆเลยตอนนี้ก็รู้สึกว่าลุกขึ้นมาแล้วเบาขึ้นไม่ค่อยปวดมากเหมือนแต่ก่อนนะคะ
อ่า อืมเห็นไหมคะพี่กิ๊กถามตรงทานจริงใช่ไหม
จริงค่ะทานจริงเลย
ไม่ใช่หน้าม้าหนูใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ใช่หน้าม้าเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีอาการเหมือนพี่กิ๊กนะคะเราจะมีสารสกัดเฉพาะทางสองตัวนี้นะคะที่สามารถช่วยและดูแลได้เลยนะคะก็ติดต่อมาใน inbox ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ